วันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับฮันวาอีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะมา ทำ
Giải thích.
ไปเล่นน้ำฝนกันนะ หนีแม่ไปเล่นน้ำฝนกัน เย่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  เพิ่งตื่นมาไปอาบน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปชวน ปูนิ่ม มา อีก เพื่อนซุปมาหน่อยดีกว่า ฉันต้องอาบน้ำนานๆ อุ้ยหนาวมากเลยฝนตก แต่ฉันก็อยากไปเล่นน้ำฝน ขอแม่น่าจะเล่นไม่ได้ เราไปขอดูดีกว่า แม่จ๋า หนูขอไปเล่นน้ำฝนหน่อยได้ไหมคะ ไม่เอาลูกฝนตก ไปนั่งเล่นเกมก่อนดีกว่า ไปนั่งดู YouTube เดี๋ยวแม่ไปทำอาหารให้ แม่อะ เล่นนิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่ได้ แค่นี้แค่น้ำฝนเอง ไปชวนบูม เพื่อนซุปมาหน่อยดีกว่า จะได้สนุกสนุก ถนนลื่นสบายจังเลย เห็นไหมฝนตกไม่มีใครอยู่เลย มีแต่คนเข้าบ้านกันหมดแล้วแต่ฉันนี่แหละ ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ ใครมาน่ะ อ้าว ปูนิ่ม เธอมาได้ไงเนี่ย เนี่ยมันฝนตกอยู่นะ เธอมาเล่นน้ำฝนกันไหม จะดีเหรอ ดีสิ เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำก็ได้ปะ ไปกันเลย ไปเล่นกันดีกว่า ปะปะปะ เราเล่นกันสองคนดีกว่า สงสัย มินนี่น่าจะหลับแล้วมั้ง เพราะช่วงฝนตกแบบนี้มินนี่ชอบหลับ เย้ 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 สนุกมากเลย หนาวมากเลย ถนนลื่น ถนนลื่นสนุกดี ใช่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  สนุกมากเลย เย้ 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 เฮ้ย ฉันหนาวละ เดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อน ทุกคนขออนุญาตวาร์ป อยากชวนปูนิ่มมา อยากชวน รถมาเล่นด้วยจัง พ่อครับ ไงจ๊ะ ทำไมตัวเปียกเลย กว่าจะทำงานเสร็จ เอาเงินก่อนดีกว่า อ้าว ทำไมลูกตัวเปียกอย่างนี้ล่ะลูก อย่าบอกนะว่าไปเล่นน้ำฝนมา ใช่ค่ะ หนูไป เล่นน้ำฝนมาค่ะ แล้วรีบไปอาบน้ำนะลูก เปียกหมดเลยเห็นไหม แม่ขี้เกียจมาถูบ้าน ขอโทษค่ะ แล้วอย่าลืมไปอาบน้ำนอนด้วยล่ะ เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก เดี๋ยวแม่ให้ไปกินข้าวต้มแค่อย่างเดียวนะ แม่กลัวไม่สบาย ก็ได้ค่ะแม่ ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า อาบเสร็จยังลูก ใกล้เสร็จแล้วค่ะแม่ เร็วๆนะลูกนะ2 นาทีผ่านมา อาบน้ำเสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะแม่ แต่หนูรู้สึกไม่สบายอะไรนิดหน่อยนะคะ นั่นไง นั่นไง ไปนอนก่อนไปลูก เดี๋ยวค่อยไปกินข้าว พักผ่อน ก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่ไปทำข้าวต้มให้ ตายแล้วลูกฉัน รอฝนหยุดตกก่อนดีกว่า ค่อยไปซื้อ ฝนหยุดตกแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย ไป เดี๋ยวเรา ไป ซื้อ ข้าวต้มดีกว่า สวัสดีค่ะแม่มินนี่ สวัสดีจ้า แม่สวรี วันนี้มีข้าวต้มไหมจ๊ะ มีจ้าแต่เหลือถุงเดียวนะจ๊ะ โอเค ขอ เอาก็ได้จ้ะ นี่จ้า ขอบคุณค่ะ นี่เงินค่ะ นี่เงินค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรจ้า ถ้าเอาอีก ลูกแม่ซื้อข้าวต้มมาให้แล้วจ้ะถ้าเอาอีกไปเดี๋ยวแม่ตักข้าว ในนี้ให้นะจ๊ะ อย่าลืมลุกมากินล่ะ โอเคค่ะแม่ ไหวไหมเนี่ย ถ้าเอาอีกบอกแม่นะ ค่ะ อิ่มแล้วค่ะ โอเคจ้า ได้กินแต่ข้าวต้ม ก็ลูกไม่สบายไงจ๊ะ แล้วไปนอนพักนะจ๊ะลูก โอเคค่ะแม่ โอ้ไม่ได้เล่นเกมเลยอยู่แต่ในห้อง เอ๊ะใครโทรมาน่ะเดี๋ยว ไปคุยโทรศัพท์ก่อนดีกว่า จริงเหรอคะจริงเหรอคะ ต้องไปบอกลูกแล้ว พ่อมาคุย สับก่อนอนอนพักเยอะๆนะ ใช่ครับใช่ครับ ลูกฉันก็เหมือนกันค่ะไม่สบาย ปูนิ่มนะปูนิ่ม เอาลูกหายไปไหนเนี่ย อ๋อแม่จ๋าเมื่อกี้หนูตกเตียงค่ะ โอเค โอเคจ้ะ เดี๋ยวแม่ไปก่อนนะ เปิดโทรทัศน์ดูได้นะแต่ต้องนั่งอยู่บนเตียงล่ะ อย่างรู้อย่างนี้